ครับผม วันนี้ผม มา พูดถึงเครื่อง Wii นะครับเครื่อง Wii นะครับระบบการอ่านแผ่นนะครับกับเครื่อง Wii แปลงนะครับ ปกติเครื่อง Wii แปลงเนี่ยมันจะ ถ้าเมื่อเครื่อง Wii มันแปลงแล้วนะครับมันจะอ่านแผ่นไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า โปรแกรมในเครื่องทั้งหมดเนี่ยครับมันจะไปปิดฟังก์ชันของการอ่านแผ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันคือมันลบไม่ได้นะครับแต่ว่า เวลาผมทำโปรแกรมเนี่ยผมจะลงตัวนี้ไปให้ NeoGamma เพื่อที่บางทียังสามารถที่จะดึงความสามารถในการใช้แผ่นมาให้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามันอาจจะอ่านได้ไม่ค่อยดีมากนักนะครับแต่ว่ามันพอที่ท่านอ่านแผ่นได้เพราะจริงๆแล้วเครื่องแปลงเนี่ยมันจะอ่านแผ่นไม่ได้เลยนะครับอย่างตัวนี้ผมจะลอง test ให้ดูนะครับอันนี้เป็น แผ่น write นะครับ Dragon Quest นะครับผมจะใส่แผ่นไปนะครับ มาดูการใช้งานนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ในกรณีที่เราใส่แผ่นไปแล้วนะครับ บางครั้งนะครับตัวตรงนี้นะครับมันขึ้นมาว่าเจอแผ่นนะครับแต่ว่าเราอย่าไปกดใช้มันนะครับอย่าไปกดใช้มันนะครับเพราะถ้าหากว่ามันขึ้นอัปเดตอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันเครื่องจะทำการอัปเดตให้ทันทีมันจะทำให้ใช้แผ่นไม่ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหากคุณอัปเดตไปแล้วปุ๊บเนี่ยพวกโปรแกรมต่างๆเนี่ยอาจจะหายไปนะครับฉะนั้นถ้าหากว่ามันจะขึ้นมาหรือไม่ขึ้นนะครับไม่ต้องสนใจมันนะครับให้มาสนใจที่ตัว NeoGamma ตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ Start ครับ NeoGamma มันจะมี2เวอร์ชันนะครับของผมจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ คือว่าสามารถใช้กับจอย Motion Plus ได้นะครับ เลือกอันแรกครับ นะครับเครื่องจะทำการ รันแผ่นออกมานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามันไม่อ่านแผ่นมันจะขึ้นว่า Error นะครับตอนนี้คือมันกำลังอ่านอยู่นะครับมาแล้วครับ นะครับ ก็คือนี่คือวิธีการใช้แผ่นนะครับในเครื่องแปลงที่ผมแปลงให้นะครับ แต่การใช้แผ่นเนี่ยมันจะอ่านได้ดีไหมนะครับเพราะว่าบางทีมันก็อ่านแผ่น write ไม่ได้อย่างเมื่อกี้ผมใส่แผ่น write เข้าไปนะครับบางทีมันก็อ่านแผ่น write ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากคุณภาพว่าอ่านมันเริ่มไม่ดีแล้วนะครับมันก็อาจจะแผ่น write ไม่ได้อ่านได้แต่แผ่นแท้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้หวังผลกับการใช้แผ่นในเครื่องแปลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เขาเรียกว่าผลพลอยได้ดีกว่านะครับมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆนะครับมันสามารถอ่านได้แค่บางแผ่นเท่านั้นเองนะครับครับยังไงก็ทำความเข้าใจกับการใช้ระบบแผ่นนิดนึงนะครับ สวัสดีครับผม